สวัสดีครับเกษตรไทยยุคใหม่มาแล้วนะครับ ผม วันนี้จะมา ลองใส่โดรนนะครับ โดรนการเกษตรนะครับ ผม ลองมาสีดผลในสวนเบิงนะครับ จะมารีวิวนะครับ ผม เจ้าของเพิ่นครับ พี่รบกวนแนะนำตัวนะครับ
ครับไอ้ นาวาโดรนเกษตรครับ
ครับผม อยู่บ้านได้ครับพี่
อยู่บ้านมหาราชครับ
บ้านมหาราชอำเภอ
อำเภอกันทรลักษ์ครับ
จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮา
แม่นครับ
นะครับ พี่แนะนำโดรนตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใดครับ
รุ่น dji T30 ครับ 30 ลิตร
ของยี่ห้อเลยครับนี่
DJI
DJI
ครับ
30 ลิตร
ครับ
ราคาอะไรมันเลยครับพี่
ก็ มัน300,000 370,000
370,000
แม่นประมาณนั้น เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเฮาแบตสองก้อนสามก้อนมันก็แล้วแต่ราคานะครับ
ครับ ตัวนี้ใส่แบตไอประมาณจักนาทีครับ
ทำงานก็ประมาณ8นาทีครับ
8 นาทีต่อแบตก่อนหนึ่ง
8 นาที แม่น
พี่ใส่จักก่อนครับ
ตอนนี้มีสามก้อน
มีอยู่สามก่อน
ครับผม
ซื้อเพิ่มแม่นบ่ครับแบตนี่
ซื้อเพิ่มมาก้อนหนึ่ง
หลายปานใดครับ ราคาก่อนเพิ่น
56,000ก้อนหนึ่ง <laughs> แบตก็แพง
ก้อนหนึ่งบ่
แม่น
ก้อนหนึ่ง56,000
แม่นเลย
แต่ตัวโดรนอีกอะ
370,000
370,000โอ้จักหัวฉีดครับ
16ครับ
16แล้วถัง30 ลิตรตัวนี้พี่ฉีดได้ประมาณจักไรครับ
ก็คันแม่นกล้วยก็ประมาณ3ไร่เนาะ ถ้าทุเรียนก็ประมาณ2ไร่
ถ้า ประมาณ2ไร่เอาแล้วแต่พืช
แล้วแต่พืชครับ
เราทุ่งนาให้แบบกว้างๆแล้วครับ
ตรงหน้านี่จะใส่น้ำประมาณ5ลิตรต่อไร่เนาะ
5 ลิตรต่อไร่คือมันฉีดง่ายกว่าแม่นบ่
แม่น มันตรงหน้ามันจะบินต่ำนะครับ
โอ้ทุ่งนาบินต่ำครับ
บินต่ำบินเร็ว แต่พืช กล้วยก็จะบ่เร็วปานใดแต่ทุเรียนน่ะช้า มันแล้วแต่พืช
ทุเรียนหน่อยทุเรียนใหญ่สิได้เบิดเด้ครับซั่น
ได้หมดครับ
โอ้คือรับแต่เฉพาะในเขตศรีสะเกษบ่ครับ
ก็ในเขตศรีสะเกษเท่านี้แหละครับบ่ทันได้ออกข้างนอก
เป็นไร่ละจักบาทคิดจังไดครับนี่
ไร่ละ100ครับ
ไร่ละ100ไร่ละ100เด้อพี่น้อง พี่ มีเพจมีช่องทางติดต่อบ่ครับ
ก็มีเพจนาวาโดรนเกษตรครับ
นาวาโดรนเกษตร
ครับ
นะครับ พี่รบกวนผมขอเบอร์โทรเลยนะครับ
ครับ 097
ครับ
336
ครับ
3736
แบตก่อนหนึ่งในจักนาทีครับพี่
ก็ทำงานประมาณ8นาทีครับก็แม่น30ลิตรหมดก็ลงเปลี่ยนต่อก่อนเลย เปลี่ยนต่อรอบ
คือถัง30 ลิตรติดเติมยาไปปุ๊บ
แม่น
ถอดแบตออกเลย
แม่นมันบ่หมดดอกแต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนต่อรอบ
30 ลิตรสมมุติว่ากล้วยของผมอยู่นี่ประมาณ8 ไร่นี่ใส่ประมาณ ยาประมาณจักลิตรครับ
ใส่100ลิตรครับนะ
100 ลิตร100 ลิตรนี่เหลือ
แม่น ก็สิเหลือครับ เพื่อเอาไปอยู่ ก็เอาไว้บินเก็บหน้าหนาเนี่ยจักหน่อยเก็บขอบ
ถ้าหน้าประมาณสัก10ไร่จังซี่ครับใส่ประมาณจักลิตร
10 ไร่
ก็ประมาณ70-80 ลิตร
80 ลิตร
โอ้ก็แสดงว่าบ่เปลืองยาทอจ้างเขาฉีด
แม่นครับบ่เปลืองยาเพราะว่ายามันออกสม่ำเสมอ
ครับ
ยาเข้มข้น
จักหัวก็ครับ
16
16หัวใช้เวลาโดนบ่ครับสมมุติว่าถ้าหน้าประมาณจัก10ไร่จังซี่
10 ไร่บ่โดนดอกประมาณบ่พอชั่วโมง
บ่พอชั่วโมงโอ้
เต็มที่ก็30 นาทีแหละ
ฉีดแมลงได้ฉีดบำรุงได้
แม่นครับ
ฉีดได้เบิด
ฉีดได้หมด
ถือว่าประหยัดเวลาเนาะครับพี่
ครับประหยัดเวลา
ประหยัดยานำ
แม่นครับ
สามารถพ่นปุ๋ยพ่นหยังนี่นำบ่ครับ
ได้ครับ ปุ๋ยมันต้องซื้อถังมาเพิ่มอีกครับถังหว่านปุ๋ย
ถังใหญ่กว่านี้บ่ครับหรือจังได
หว่านปุ๋ยเม็ดนะครับ
อ๋อ
มันจะมีถังเพิ่มถอดถังน้ำออกแล้วถังหว่านปุ๋ยใส่นะครับ
ก็สามารถหว่านได้คือกัน
แม่น
ตัวนี้พี่รับนำบ่ครับ
ตัวนี้ยังบ่ได้รับครับมีแต่ฉีด
ฉีดอย่างเดียวเนาะ
แม่น
อนาคตอาจจะซื้อ
ก็อาจจะ
ถังมาหว่านปุ๋ย
แม่นอาจจะ
เพื่อพี่น้องเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาเนาะ
แม่น
คือจะหว่านง่ายกว่ากันผมว่า
ตอนนี้ก็ฉีดแต่ฮอร์โมนฉีดฆ่าแมลง
ครับ เอาพี่เติมยานะครับเนาะ
อ่ะ
อ่ะเติมยาดีกว่า เดี๋ยวจะลองฉีดแล้วก็จะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่บ่อยากฉีดยาบ่อยากสัมผัสกับยาเองนะครับ
ยกไปหุ่น
ก็
ยกออกมา
ถ้าเทียบใส่กันกับคนที่จ้างฉีดหรือสะพายกล่องฉีดนะครับ ผมคิดว่าที่ตรงนี้ผมเคยฉีดอยู่ แต่ว่า100 ลิตรนี่บ่พอแน่นอนนะครับ แต่ว่าใส่โดรนก็จะประหยัดกว่ากันเรื่องยา เพราะว่าคู่มือนี้เรื่องปุ๋ยทางใบนะครับ เรื่องอาหารเสริมอาหารรอง แล้วก็ยากำจัดป้องกันแมลงก็รู้สึกว่าราคาจะอัพขึ้นตามราคาน้ำมัน ราคาปุ๋ยทั่วไปครับ เป็นเรื่องธรรมดาช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเรื่องต้นทุน ผมว่าตัวนี้จะเร็วกว่าแล้วก็จะประหยัดกว่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับเอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมตัวนี้ก็เติมยาแล้วนะครับ ยาตัวนี้นะครับพี่เพิ่นผสมให้ผมแล้วนะครับ เป็นถัง100 ลิตรเพิ่นว่าตีจังได๋ก็บ่เกินนะครับ
อันนี้สองถัง200
ตัวนี้ถัง200 ลิตรนะครับเพิ่นเติมน้ำเข้าไปแค่100 ลิตรแล้วไอ้ตัวนี้พี่ซื้อมาไว้ให้หยังครับ เครื่องปั่นไฟ
โอ้เครื่องปั่นไฟครับไว้ใส่งานนาครับ เวลาน้ำเถียงน้ำนาเขาบ่มีไฟนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ให้สวนผลไม้เฮามันมีแล้ว
คือเฮาต้องชาร์จแบตอยู่ตลอด
แม่นครับ
ครับ ถ้าไปหา10 60ไร่100ไร่จังซี่ต้อง
แม่นต้องใส่
ต้องพ่วงตัวนี้ไปนำ
แม่น
หลายปานใดครับเครื่องปั่นไฟตัวนี้
49,000 ครับ
49,000 ของ
ของเฟอร์แมนมาแต่จีนเหมือนนั่นแหละครับ
เฟอร์แมน มาแต่จีนเบิดเนาะครับเนาะ
แม่น
โอเคครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นถังยา เพราะว่าสวนยายหนูนะครับเฮ็ดผสมผสาน แต่ว่าปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกหลายอย่าง แต่ว่าปัญหาที่เจอตอนนี้ แมลงครับ แมลงปีกแข็ง ไปกัดกินผิวกล้วยนะครับ แล้วก็ใบกล้วยนะครับ เป็นใบจุดใบไหม้นะครับ เป็นคล้ายๆกับเชื้อราแหละครับ พวกเชื้อราที่เพิ่นลงหลายๆ มันจะมีปัญหาช่วงฝนตก ถ้าบ่มีฝนเร่งก็จะบ่มีปัญหาปานใด ก็เลยผสมยาเชื้อราเข้าไปนำนะครับ เพราะว่าเชื้อรามันก็เฮ็ดให้ผิวกล้วยมันจะเป็นลายๆจุดๆนะครับ คล้ายๆกับสนิม ก็บ่แม่น แต่ว่าก็คนละตัวกัน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเชื้อรา เฮาต้องฉีดพ่นทั้งใบนำนะครับ เพราะว่าที่สวนนี่กล้วยนี่เพิ่นก็ห่อฟอยล์ครับ ห่อฟอยล์ไว้เพื่อให้ลูกค้าที่เพิ่นบ่อยากให้ เอิ้นว่าเป็นกล้วยปลอดสาร ก็เลยห่อไว้ แต่ว่าตัวนี้คือเฮาต้องฉีดทั้งใบนำนะครับ ถือว่ามันก็ฉีดได้หลายอย่างครับ ก็บ่แม่นแต่กล้วย ทั้งทุเรียน ทั้งเงาะ ทั้งมังคุด จักอิหยังแหน่ล่ะครับ ที่ผมปลูกไว้ในสวน แล้วก็ต้องฉีดให้ทั่วไฮ่ครับ ที่อยู่นี่ประมาณ 8 ไร่ เพิ่นวัดเบิ่ง ใส่ดาวเทียมทั้งรีโมทนะครับ จับพิกัดเบิ่ง
เนี่ย รถมาพอดี
เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเพิ่นขึ้นบินกันนะครับ โดรนเพิ่นจะบินตามเส้นที่เพิ่นขีดไว้นะครับ เพราะว่าระบบรีโมทของเพิ่น เพิ่นจะตั้งเป็นระบบดาวเทียมครับ เพิ่นจะใส่ภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ขีดเส้นนะครับ ตามพื้นที่นะครับ แปลงที่เฮาต้องการฉีดนะครับผม ก็โดรนมันก็จะบินตามเส้นที่เพิ่นตั้งไว้ ที่เพิ่นจุดไว้ หมายไว้นะครับ นี่ครับ สวนก็ปลูกหลายแนวครับ ตัวนี้ก็เป็นทุเรียนน้อยนะครับ นี่ครับ เป็นทุเรียนน้อย ก็มี ปลิวลงนะครับผม มองเห็นได้ ชัดอยู่ครับแต่ว่าจะบ่ถึงขนาด เปียกแห้งนะครับเป็นละอองนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ทุเรียนหน่อยเพิ่นจะมีปัญหาเรื่องแมลงปีกแข็งนะครับที่ ขึ้นมากินตอนกลางคืนนะครับ ก็ฉีดพ่นไปพร้อมกันกับใบกล้วยนะครับ นี่ครับ กล้วยห่อไว้นะครับ
จริงๆยังมีปั๊มดูดแล้วครับปั๊มดูดแบตหมด
ครับ เมื่อกี้ เฮาบินมามันบ่ถึงจุด ยาเบิดก่อนเครื่องมันจะทำงานอย่างไรครับไอ้
มันก็มากจุดน้ำยาหมดไว้เวลาเฮามาเติมยามันก็ไปบินไปทำงานจุดเก่าครับ
อ๋อก็คือบ่ต้องว่ายาบ่ทั่วให้
อ่า
บ่ต้องกังวลเลย
อ่า
คือเพิ่นมีระบบจดจำระบบเซ็นเซอร์ของเขา
คือว่าเฮาตั้งไว้ว่า8ไร่นี่ผมตั้งไว้100ลิตรมันก็จะทำงาน100ลิตรหมดพอดี
พอดีเลย
แม่น
บ่ให้ยาเหลือ
บ่ให้ยาเหลือ
แถมเวลาบินนี่ในทางนี่ก็จะแจ้งเขาตลอดว่ายาเหลือเท่าใดเท่าใด
แม่นเหลือจักลิตรเหลือจักลิตร
ครับ ถ้ายาเบิดกลางทาง
ยาตันครับอันสเปรย์ตันมันก็เตือนเฮาก็เอามาลงมา
ครับ
ล้างก่อนขึ้นไปใหม่
ครับ ถ้ายาเบิดกลางทางเพิ่นก็จะกลับไปจุดเก่าเริ่มต้น
แม่นครับหมดหม้องใดเฮาก็เอากลับมาเติมยาเสร็จก็ให้มันกลับไปจุดเก่า
แล้วก็บินใหม่ ครับ โอ้ฉลาดกับสมไป
<laughs> สมราคาเพิ่นนั่นล่ะ
สมราคาเพิ่นอีหลี
บ่มีหลงจุดน่ะจุดเก่าเป๊ะๆ
ครับ ถ้าได้มากจุดไว้พี่น้องบ่ต้องย้านนะครับ
อืม
ว่าจะฉีดยาบ่ทั่วให้
เออ
เพราะว่ามันนี่หมายจุดไว้เบิดแล้ว ยาเบิดหม่องใดเพิ่นก็กลับไปเริ่มต้นใหม่หม่องหันนะครับผม น้ำหนักหลายปานใดครับอ้าย เคยสั่งบ่
ก็รวมทั้งถังทั้งแบตมันก็73กิโลครับ
73กิโล
แม่น
ตัวนี้สั่งมาจากทางไหนครับ
นี่คู่มือ โอ้
โอ้สั่งซื้อนี่นะครับ
สั่งซื้อบ่ศูนย์หยังเพิ่นอยู่บน MJG อยู่บนครับ
โอ้อยู่บนเขาก็มี
แม่น คูโบต้าก็มี
ครับ
คูโบต้ากำลังเอามาขายรุ่นนี้ละ
ก็เป็นของยี่ห้อนี้แต่ว่าเป็นของอยู่คูโบต้า
ครับ แม่นแต่ผมซื้อจากศูนย์จากเซลล์เขานะครับ
ครับ เพิ่นรับประกันหลายปานใดครับ
รับประกันตกเทื่อหนึ่งบ่
รับประกันเรื่องการซ่อมกันหยังนี่แหละครับการดูแลหลังการใช้งาน
แต่ละชิ้นส่วนรับประกันบ่คือกัน ลางอันห้าลางอันปีหนึ่งลางอัน2 ปี
อ่า
แต่ละชิ้นส่วน
รับประกันตก3 เดือนภายใน3 เดือนที่ออกอะตกเลยครั้งหนึ่ง สามารถใช้สิทธิ์ได้ครั้งหนึ่ง
ตกได้ครั้งหนึงแล้วอะไรเสียอะไรพังเพิ่นก็จะดูแลให้ ภายใน3 เดือน
ภายใน3เดือน
ครับ
บ่ต้องใช้สิทธิ์
<laughs> ถ้าของแต่ของมันพังมามันก็จะบ่คือเก่าเด้อครับเนาะถ้าซ่อมก็เลย
สิทธิ์ สิทธิ์ผมหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้
อันนี้ครับไอ้
สิทธิ์ตอนนี้สิทธิ์หมดแล้วเนาะ
เนี่ยไปตกอยู่ไสล่ะนี่
แต่ยังบ่ทันตก
โอ้ ก็มันเลย3 เดือนแล้วเนาะไอ้เนาะ
เลยล่ะครับ
บางอะไรก็ประกันเป็นปี
ครับ
บางอย่างก็2 ปี
อ่า
แต่เป็นมอเตอร์นี่ครับ
มอเตอร์นี่บ่ฮู้คือกันเด้อว่าประกันเขารับประกันจั่งใด
แต่ว่าแต่ละชิ้นส่วนก็ประกันบ่คือกันเนาะ
ครับ
แต่ส่วนมากจะทำงานก็มีแต่ถอดเปลี่ยน
ครับ
ถอดบ่ยาก เปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนอย่างเดียวส่วนมากเขาผสมมันมีแต่ละโตแต่ละโตเปลี่ยนออกเลยนะครับ
เพิ่นมีศูนย์มาดูแลฮอดหม่องบ่ครับหรือว่าต้องไปหาเพิ่น
ก็เขาก็แวะมาเบิ่งอยู่ครับก็เฮามีปัญหาก็โทรให้เขามาเขาก็มาครับ
อ๋อบริการหลังการขายดี
แม่นเขาก็บริการหลังการขายอยู่
ครับ ความกว้างความยาวอะไรปานใดครับอ้าย
ประมาณ4เมตรหรือบ่ถึง3เมตรครับโดรนนี่ประมาณ3เมตรแต่ว่าระยะพ่นละอองมันออก9เมตรจากตัวมัน
โดยประมาณ 3 เมตร หมายถึงจากหัวตรงนี้นะครับ
จากหัวแมนครับ
หัวตรงนี้
แมน
ฝั่งนี้3
ครับ
ฝั่งซ้าย3ก็คือ
ตัวโดรน3แต่เวลาสเกล9เมตร
อ๋อ ระยะ
ระยะฝุ่งละอองของมัน
ครับ ระยะละอองเพิ่นจะกว้างประมาณ9เมตร
แมนจากตัวโดรน
ครับ ก็อยู่กับความสูงกับลมนำหน่อยเนาะ
ครับอยู่ความสูงกับลมนำ
ครับ
ถ้าเขาบินต่ำมันอาจจะยิงตรงลงเลยนะ
ครับ ตัวนี้พี่ใส่ระยะประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณ 6.5 ครับ
ประมาณ6 เมตร ครับ
6.5 เมตร เพราะว่าต้นมันบ่สม่ำเสมอนะครับมันมี
ครับ
ต้นสัก
มันมีกล้วยน้ำว้าเด้มันเลยสูง แล้วก็เป็นป่า
ครับเราค่อยคุมระดับมัน
ครับ พี่เปลี่ยนแบตเลยบ่นี่
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบบ
เดี๋ยวจะเบิ่งเพิ่นเปลี่ยนแบตนะครับ แบตก่อนละ50,000เพิ่นว่า
50,000บ่พอยังมี6อีก
<laughs>
<laughs>
นี่ครับไปรอบนึงมันก็เหลือมา2ขีดอยู่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนออกเพื่อไปอีกรอบนึง
แม่น
ครับ
แปลงยาวนำ
ครับแปลงมันยาวครับแปลงพื้นที่8ไร่แต่ว่ามันเป็นทรงผืนผ้าแบบ ค่อนข้างที่จะยาว แบตซื้อมาเพิ่นให้มาจากก่อนครับ
ตอนผมซื้อหาเอ้ย30,000ตอนนี้มันให้แบตมา2ก้อนครับแล้วแต่เฮาสิเอา3
อ๋อ
4ก็ได้
เฮาก็เลย
ราคามันก็เพิ่มขึ้นไปตามอันนี้อุปกรณ์มัน
ซื้อเพิ่มอีกก้อนหนึง อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวรอเพิ่นบินเก็บงานแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง
รถมาพอดี
โอ้ มอง เห็นละอองยาพอพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอเคครับพี่น้อง ปลูกหลายแนวครับ สวนผสมผสานนะครับ อันนี้มะละกอ แขกนวลศรีสะเกษนะครับ ลูกใหญ่ยาวนะครับ ยาวกว่าแขนผมแหละพี่น้อง <laughs> นี่ครับ กำลังปลูกไว้นะครับ ต้นไม้นะครับ ก็กำลังปลูกไว้นะครับ มะละกอ ก็ผสมยา เป็นส่วนมากผมจะเอาเป็นสูตรหนาครับ สูตรหนาสูงนะครับ ผสมปุ๋ยทางใบนะครับ เป็น 30 10 10 นะครับ บวกทั้งอะมิโนนะครับ พวกสาหร่าย พวกอีเคียวนาโนลงไปนำนะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ พวกเหล็กสังกะสีนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนครับ ขาดบ่ได้ก็เติมแคลเซียมโบรอนเข้าไปนำนะครับ แล้วก็ยาจับใบนะครับ ผมก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ ยาจับใบสี่ยี่ห้อนะครับ เอามาทดลอง ขาดบ่ได้เลยครับ ถ้าฉีดลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นที่กว้างๆ ยาจับใบเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ลองหามาใส่เบิ่งนะครับ เพราะว่าการดูดซึม ถ้าถืกใบพืชแล้วดูดซึมเร็วภายใน 5 นาที ก็ถือว่ายาที่เราฉีดลงไปนะครับ ฮอร์โมนปุ๋ยต่างๆ ที่เราฉีดลงไป มันก็จะซึมกับใบพืชได้รวดเร็วนะครับ ปุ๋ยฮอร์โมนก็สามารถสอบถามได้ครับ ผมเองก็จะใส่ปุ๋ยประมาณนี้นะครับ ที่ใส่อยู่สวนนะครับผม จั่งใดก็อาจจะขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม จะมารีวิวเครื่องพ่นยาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ 8 ไร่นะครับ ก็จะโอนเงินให้เพิ่นนะครับ ไร่ละ 100 บาท ก็จะตกประมาณ 800 บาทนะครับ รวมค่ายาแล้วนะครับ ค่ายา ค่าปุ๋ย ค่าฮอร์โมน ก็จะตกประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 นิดๆ นะครับผม ก็ถือว่าเฮาก็ประหยัดแฮงนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลา ใช้เวลาถึงชั่วโมงบ่ครับ บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงครับ
บ่ถึงชั่วโมงซ้ำนะครับ <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็พับนะครับ โดรนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ จั่งใดก็มีหยังสงสัยนะครับ ก็ติดต่อไปตามเพจนะครับ เพจของอ้ายเพิ่น หรือโทรไปสอบถามนะครับ ถามเจ้าของโดรนเบิ่งนะครับ ว่าพื้นที่ในศรีสะเกษอยู่อำเภอใดนะครับ จะฉีดอีหยังนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับ ก็ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับว่า งานโดรนนี่ก็ต้อง เลือกนะครับพื้นที่ที่ สามารถ ฉีดแล้วได้ผลนะครับ ถ้าเป็นพวกเหมือน มะละกอผมจั่งซี้ถ้ามีปัญหาเรื่องเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟไรแดงไรแดงมันจะอยู่ใต้ใบนะครับ การใส่โดรนก็ อาจจะบ่ มีประสิทธิผลเรื่องแมลงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องการฉีดทั้งใบนะครับ การฉีดทั้งใบการฉีดบำรุงหรือการใส่ สารดูดซึมนะครับสารแมลงที่สามารถดูดซึมเข้าไปในใบแล้ว แมลงปีกแข็งนะครับที่เขามากิน ก็สามารถที่จะกำจัดได้นะครับแต่ว่าต้องเลือก ยาดูดซึมนะครับ ที่ดูดซึมทั้งใบได้นะครับเพราะว่าเราฉีดตอนช่วงค่ำๆนะครับ ช่วงค่ำๆผสมฮอร์โมน นะครับผสมปุ๋ยแล้วก็ผสม ยาป้องกันแมลงเข้าไป พร้อมๆกันเลยนะครับเลือกใช้งานเบิ่งนะครับเลือกใช้งานเบิ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่พี่น้องเกษตรกร ก็น่าจะสะดวกสบายขึ้นนะครับ ถ้าเรื่องนาข้าวนี่แฮ่ง ง่ายแฮงนะครับนาข้าวนี่จะเป็น สามารถที่จะฉีดนะครับ อย่างที่พี่เพิ่นบอกว่า ยากะ นะครับกะใส่น้อยลงนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับปุ๋ยเฮาก็ถูกลงนะครับ ฉีดก็ง่ายนะครับสามารถที่จะโดน ใบพืชเข้ากำจัดแมลงบำรุงนะครับสามารถที่จะใส่ได้ ค่อนข้างที่จะทั่วถึงในแปลงนาเพราะว่าแปลงนามันเป็นพื้นที่ที่มันเข้าถึงยากการใส่โดรนก็จะง่ายกว่าเฮาฉีดพ่นเองนะครับผมก็จะปลอดภัยต่อเจ้าของไร่เจ้าของสวนเฮานำนะครับจะได้คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมจะได้ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์จั่งใดก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับชมรับฟังนะครับผมมื้อนี้ก็สวนยายหนูอินเตอร์นะครับผมขอ ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ